สวัสดีปีใหม่ปี 2567 นะคะ หมอเฟิร์นนะคะ
หมอน็อตนะครับ
ขออวยพรนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขตลอดปี 2567 นี้นะคะ ท่านใดที่เดินทางไปเที่ยวหรือว่ากลับบ้านนะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองไม่ว่าจะคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะคะ เราสองคนขอเป็นตัวแทนของคลินิกนะคะ ในการส่งมอบความสุขนะคะ เล็กๆ ตรงนี้ให้แล้วก็เราหวังว่าเราจะได้ดูแลนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ในปีหน้านะคะ ปี 2567 และต่อไปนานๆเลยนะคะ ช่วงปีใหม่นี้นะคะ คลินิกเราก็จะปิดให้บริการในวันที่ 29 ธันวาคมนะคะ จนถึงวันที่ 2 มกราคม แล้วเราก็จะเปิดวันที่
3 มกราคมนะครับ
ค่ะ เราอย่าลืมมาเจอกันนะคะ 3 มกราคมเปิดปุ๊บ เรามาเจอกันปั๊บเลยนะคะ 10 โมงที่เก่าเวลาเดิมนะคะอำเภอบ้านโป่งแล้วก็อำเภอเมืองค่ะ